ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาต่อกับเกม Five Nights at Freddy's นะคะ ต่อกัน part 2เลยเนาะ ไม่ได้ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย100%สู้ตายนะคะ ไม่มีวันยอมแพ้นะคะ คนอย่างอีฟ ทำอะไรได้สักอย่างนะคะ รู้สึกว่า คืนสองจะน่ากลัวกว่าเดิม โอ้ยตอนแรกนะคะ ลองคอร์ส ลองทดสอบคืนสองดูนะคะ ว่าไปได้รอดไหม มันไม่ได้ต่างเลยจากคืนแรกที่เล่นที่เรากลัวเลยนะคะ มาหายเลยตอนนี้วะเนี่ย อย่ามาด้วย มาแล้วเดี๋ยว รับรอง
Well, if you're here and you made it to day two,
อีตายหายละ
เขายังไงเขา
อีตายมาทีไรกูซวย ทุกทีเลย
I won't talk quite as long this time since
ตายมาทีไรซวยทุกทีเลยนะคะ
become more active
แม่งตายเพราะเบนบอนนี่บอนนี่เบนนี่บอนนี่นี่แหละ
for Might be a good idea to peek at those cameras while I
เหมือนต้องหัน slow ช้าๆด้วย
everyone's in their proper place.
คิดว่าแล้ว ว่า
Interestingly enough,
จะไป
เริ่มมาอีตายก็ หายไปเลย
doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark,
ไอ ที่ เดี๋ยวเรา
อย่ามาเลยเพื่อน
though, so hey,
ไปสู่
I guess that's one more reason
พุ่ม นี้
นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยก็คือ
not to run out
เราสู่
ต้องตรวจกล้องมากกว่า
I also want to emphasize the importance of your door light.
หนึ่งครั้งอะ
There are blind
เพราะงั้น แต่มันต้องหันสโลว์ด้วยวะ
ถ้าคิดว่าแล้ว
and those blind spots have to be right
เพราะว่าตอนที่ตายหายไปแล้วทุกคนเช็คทุกห้องแล้วมันไม่อยู่นะคะ มันจะเป็นช่วงที่มันจะ วาร์ปมาหา
someone on your camera, be sure to check
เพราะว่า
จะเห็นว่า part หนึ่งยังไม่เรายังมันยังไม่วาร์ปมาหาเลยนะ
แล้วที่จะ
โคตรกดดันในเกมเนี้ย
เป็นตัว
danger, of course.
ไม่เป็นไร
I'm not implying that.
แต่ ขั้นโดน ตัวที่เราไม่กรรมการไปปุ๊บ
Also,
พี่ครับ
check on pertinent pirate codes
พี่สาวครับ
time. A camera in there
สวัสดีครับพี่ครับ
more active if the cameras remain off for long periods of time.
จำน้อง ใจคน นี้ได้ก่อ ปะต้องว่ามาหาน้องลันลาใครคิดถึงมึงว่าอีตายฮะ
Anyway, I'm sure you have
มาทีไรไม่ได้ตายเพราะเฟรดดี้นะคะไม่ตายเพราะเฟรดดี้กับชิก้าเลยตายเพราะอีตายเนี่ย อีตาย ทำเป็นแค่ตาย ถือจับตุ๋ยเลย มาดิมาดิ มันเสียงแล้วเนี่ย ลงสีข้าวสาร ปิดก่อนล้างไม่ค่อยดีมันจะหันสโลว์ทำไม เออ เดี๋ยวนะ ตายมานี่ละ
ไม่คิดว่าเสร็จแล้วครับนี่ไงตัวคน
เปลืองแบตมาก โฆษณาจะขึ้นมาหาเตียค่ะ
โอ้มันก็จะเป็นตุ้ม
ตอนนี้ชิก้ากับ เฟดดี้ยังไม่ออก เฮ้ยชี้เบาๆดิตกใจ
ใครมาเหรอ
บอนนี่ โอ้ my god อะไรใช่ปะ อย่าหันสโลว์ดิเสียว
โอ้โห มาเป็นลูกจริงเลย
โอ้โห พี่ค่ะ
พี่ค่ะพี่ไหน
พี่ค่ะพี่ไหนไก่พี่บอนนี่มันอยู่ข้างๆนี่ค่ะ ไปซะไปสู่สุคติเถอะพี่ หนูไม่ได้ไปคุย โดนดักสองทาง โอ้ my god
ไหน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  อีกทางหนึ่งใคร
อีกทางหนึ่งชิก้า
นะคะที่วาดที่แล้วมาดูดิ
มันหายไปแล้ว โอ้ my god
หนูโอ้ยที่เขาแบบว่าจะ คือว่าวาดหัวให้มัน แสดงว่าเป็นบอนนี่แน่นอน อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่บอนนี่แต่เป็นชิก้าใช่ไหม มันเป็นชิก้าโผล่มาโผล่ดู
ชิก้าใช่ไหม
ฉี่จะแตกเลยนะคะ
ชิก้าใช่ไหม
บอกเลยนะคะเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับ กดดันทันทีทันใดที่เห็นเกมนี้ เดี๋ยวเรามาต่อ ต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะต่อพันหน้าดีกว่าเนาะ ไม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้หัวใจจะวาย